ถึงเวลาที่พลเอกประยุทธ์ควรจะต้อง ประกาศ ลาออก ประกาศผมพอแล้ว
วิธีการแก้ผมก็ยังยืนยันเหมือนเดิมนะวิธีการแก้ต้องปรับคำตรี นะครับถ้าไม่ปรับคำตรีตอนนี้ แล้วสร้างความหวังวางนโยบายให้ชัดเจนในคณะรัฐมนตรีใหม่นะซึ่งมันมีหลักอยู่แล้วนะครับในการวางหลักเชิงการบริหารจัดการนะครับหลักกฎเกมต่อไปรุกเพื่อรบเอานักเลงนำการทหารเนี่ย จะเป็นเกมใหม่ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในประวัติศาสตร์นะครับพอเดินเกมนี้ขึ้นมาสิ่งที่ตามมาคะแนนนิยมของพลเอกประยุทธ์จะตามมาคะแนนนิยมของรัฐบาลจะตามมาแต่ถ้ายังไม่ปรับรัฐมนตรียังเดินเกมนี้ต่อไปโอกาส จะมีนายกคนกลางนายกคนนอกตามรัฐธรรมนูญนะครับพุทธศักราช 2560 มาตรา 3 และมาตรา 5 มีโอกาสเป็นไปได้ข้อ สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหกนิวส์นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ นะครับเป็นเรื่องราวสถานการณ์ทางการเมืองตอนนี้ฝั่งเพื่อไทยก็ออกมาเคลื่อนไหวขับไล่รัฐบาลพลเอกประยุทธ์ม็อบก็จัดการชุมนุมประท้วงจะต้องหยุด3 ป.ให้ได้ ไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนนะแล้วเข้าสู่กระบวนการวิเคราะห์แล้วเข้าสู่กระบวนการสังเคราะห์กัน
ถึงเวลาที่ พลเอกประยุทธ์ควรจะต้อง ประกาศ ลาออก ประกาศผมพอแล้ว มันพูดยากเหรอครับพลเอกเปรมในวันนั้น ท่านก็พูดแบบนี้แหละครับ และในวันนั้นสภาพปัญหา วิกฤตไม่ได้หมักหมมสั่งสมมากขนาดนี้ พลเอกเปรมยังพอครับ แล้วพลเอกประยุทธ์ทำไมถึงจะพอไม่ได้ พอแล้ว พลเอกประวิตร ก็ไม่ต้องเป็นรักษาการครับก็เปิดโอกาสให้รัฐสภาได้โหวตเลือกนายกรัฐมนตรีในบัญชีรายชื่อที่แต่ละพรรคเสนอ และเมื่อได้นายกรัฐมนตรีในบัญชีเรียบร้อย กฎหมายลูกเลือกตั้งเสร็จก็ประกาศยุบสภาคืนอำนาจให้กับประชาชน ง่ายๆครับ ดังนั้น ถ้าเปรียบเป็นมวยนะ สภาพพลเอกประยุทธ์ในขณะนี้ บอบช้ำเละเทะมากครับตาเตอปูดหมดแล้วครับเลือดนี่ออกมาทุกที่ทุกทาง ถ้าเป็นมืออาชีพในกรรมการต้องสั่ง ให้หยุดชกแล้วเลิกไปเลยครับเพราะสู้ไม่ได้มันเอาคลาสคนละชั้น
สถาบันกษัตริย์จะอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีพลเอกประยุทธ์ไอ้หน้าไหนไอ้สื่อมวลชนช่องไหนไอ้สวคนไหนที่บอกว่าสถาบันกษัตริย์จะอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีพลเอกประยุทธ์เนี่ยวันนี้มันหายหัวไป5 วันแล้วพ้นจากตำแหน่งไป5 วันแล้วสถาบันพระมหากษัตริย์มั่นคงดีบ้านเมืองนี้เนี่ยอะไรอะไรก็คุยกันได้คนไทยไม่ใช่เอากฎหมายมาข่มขู่ไม่ใช่เอาแก๊สน้ำตา ไม่ใช่เอากรงขังไม่ใช่เอากระสุนยางมายิงหัวกระบาลคนแล้วมึงจำไว้นิสัยคนไทยอ่ะมันเล็กโตโมโหเท่ากันเว้ยแล้วถ้าตีกันแล้วเนี่ยไม่มีวันเลิกไม่มีวันจบวันนี้มันไม่ใช่เรื่องกฎหมายอย่างเดียวประยุทธ์มึงจำไว้ด้วยเหตุการณ์วันนี้มันเกิดจากวันที่มึงท้าประชาชนไงมึงบอกใครล้มมึงได้ก็ออกมานี่ไงกูออกมาแล้วประชาชนก็ออกมาแล้วมึงอยู่ไหน
ว่าเกมของสามปอเขาฉลาด กว่าหน้าโง่อย่างคุณเนี่ยหลายเท่านะ ไอ้พวกนี้ออกแบบเนี่ยเพื่อไม่มีการเลือกตั้งและครองอำนาจต่อไป เพราะเมื่อไม่มีกฎหมายลูกการเลือกตั้งก็จัดการไม่ได้ อย่าลืมนะครับคณะนี้ เขาเข้ามาเนี่ยเขาเริ่มต้นโกหกกันมาตั้งแต่ต้น ตั้งแต่บอกว่าไม่ยึดอำนาจเมื่อยึดอำนาจแล้วบอกว่าอยู่ไม่นาน พอเขาบอกว่าจะสืบทอดอำนาจพลเอกประยุทธ์ก็ตอบทันทีว่าไม่ประสงค์จะสืบทอดอำนาจแม้แต่เพียงวันเดียว เพราะฉะนั้นคิดง่ายๆว่า เมื่อคณะสามปอนี้ ยึดอำนาจจากรัฐบาลพรรคเพื่อไทยเนี่ย วันดีคืนดีไปออกแบบกฎหมายลูกเนี่ยซึ่งต้องใช้เสียงวุฒิสภาเนี่ย84 เสียงซึ่งคนสั่งวุฒิสภาได้เนี่ยมีคนเดียวเท่านั้น เขายินยอมว่า คืนอำนาจให้กับพรรคเพื่อไทยที่ตัวเองไปยึดอำนาจมาอย่างง่ายดายอย่างนั้น
เพื่อไทยก็ได้ทีขี่แพะไล่ออกมาแถลงการออกมาแถลงข่าวเรียกร้องให้พลเอกประยุทธ์ต้องลาออกอ้างว่านายกรัฐมนตรี รัฐมนตรีเฉานะครับจนต้องถูกพักการทำงานไปแล้วอย่างน้อย2คนในขณะที่ลูกของทักษิณปรากฏว่ามีการทำโพลมา โพลนะฮะก็เชื่อว่าลูกของทักษิณคืออุ๊งอิ๊งจะได้เป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไป นะครับขณะเดียวกันนิด้าโพลก็มีการทำโพลบอกว่าเชื่อว่าจะไม่มีการยุบสภาเชื่อว่าจะไม่มีการลาออกในตอนนี้ นะครับองอาจครามไพบูลย์แกนนำของพรรคประชาธิปัตย์ นะครับก็ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนว่าคิดว่ารัฐบาลนั้นจะอยู่ครบวาระจะไม่ทำการยุบสภาหรือลาออกก่อนนะครับเกมตอนนี้น่าจับตามองนะครับว่าจะเป็นอย่างไรการชุมนุมการประชุม โอเปกนะครับที่เกิดขึ้นปรากฏว่ามีม็อบออกมาเคลื่อนไหวชุมนุมประท้วงพร้อมๆกับในกรุงเทพมหานครก็มีการเคลื่อนไหวต่อต้านรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์ด้วย ในเชิงงานสังเคราะห์สถานการณ์เป็นแบบนี้เพราะอะไรนะครับสาเหตุมาจากพลเอกประยุทธ์เดินยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองผิดนะครับผมเคยเรียนไปแล้วหลังจากวันที่ 19 พฤษภาคม พุทธศักราช 2565 จะต้องมีการปรับรัฐมนตรีหลังการอภิปรายไม่ไว้วางใจแต่พลเอกประยุทธ์ไม่ตัดสินใจในการปรับรัฐมนตรีกะจะไปปรับรัฐมนตรี หลังจากงบประมาณปี 66 นะครับ และลืมดูว่าระยะเวลาเรื่อง 8 ปีการดำรงตำแหน่งเนี่ยจึงขาดความชอบธรรมเกิดขึ้นม็อบก็เลยมีกำลังในการต่อต้าน นะครับพลเอกประยุทธ์ไม่ได้สร้างความหวังอะไรเพิ่มเติมผมเคยเรียนไปแล้วนะครับจำได้ไหมฮะบอกว่าเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจที่ผ่านมติคณะรัฐมนตรีมาเป็นเรื่องโครงการคนละครึ่ง นะครับเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจเรื่องของรถไฟฟ้าเนี่ยมันจะทำให้ประชาชนไม่รู้สึกอะไรเลย นะครับว่ามีการกระตุ้นเศรษฐกิจและสุดท้ายก็จะเข้าสู่กระบวนการขับไล่บังเอิญมันฟลุกเป็นอย่างที่ว่า ผมเคยเรียนไปแล้วก่อนหน้านี้ว่าอย่าจัดให้มีการเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพมหานครนะครับและสถานการณ์จะทำให้รัฐบาลแย่ลงต้องจัดการเลือกตั้ง ในพัทยาก่อนแต่จัดเลือกตั้งกรุงเทพมหานครก่อนนะครับผมเรียนไปแล้วก่อนหน้านี้บอกว่าอย่าไปเดินเกมที่เขากำหนดก็คือพอฝั่งทักษิณกำหนดเกมว่าจะมีการเลือกตั้งเปิดตัวผู้สมัครทำโรดโชว์พลังประชารัฐไปทำพอพลังประชารัฐไปทำบ้างทุกพรรคการเมืองก็แห่กันทำและเปิดตัวพรรคการเมืองใหม่ พอเปิดตัวพรรคการเมืองใหม่สิ่งที่ตามมาทุกพรรคการเมืองหันมาโจมตีรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์เป็นสำคัญ สิ่งเหล่านี้ไม่ควรจะเกิดเลยนะครับ ทั้งที่ว่าการจะดำรงอยู่ของรัฐบาลเนี่ยจะครบวาระในปี 2566 ในเดือนมีนาคมหลัง 23 มีนาคมแต่ปรากฏว่าเห็นเขาทำโรดโชว์คะแนนนิยมต่ำก็ไปเดินโรดโชว์บ้างไปเข้าทางก็เลย ไปเข้าทางที่เขากำหนดเลย เกมต่างๆจึงบีบเข้ามาและเล่นงานรัฐบาลจนเป็นที่มาของศาลจำเป็นจะต้องพักการทำงาน ของพลเอกประยุทธ์และพักการทำงานของรัฐมนตรีอย่างน้อย1คนไปแล้ว และมีโอกาสสูงมากที่จะพักการทำงานของรัฐมนตรีอีกอย่างน้อย1คน นะครับพอหลักเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองผิด แล้วก็เป็นอย่างที่เห็นนี่แหละ วิธีการแก้ผมก็ยังยืนยันเหมือนเดิมนะวิธีการแก้ต้องปรับคำตรี นะครับถ้าไม่ปรับคำตรีตอนนี้แล้วสร้างความหวังวางนโยบายให้ชัดเจนในคณะรัฐมนตรีใหม่นะซึ่งมันมีหลักอยู่แล้วนะครับในการวางหลักเชิงการบริหารจัดการนะครับหลักกฎเกมต่อไปรุกเพื่อรบเอานักเลงนำการทหารเนี่ย จะเป็นเกมใหม่ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในประวัติศาสตร์นะครับพอเดินเกมนี้ขึ้นมาสิ่งที่ตามมาคะแนนนิยมของพลเอกประยุทธ์จะตามมาคะแนนนิยมของรัฐบาลจะตามมาแต่ถ้ายังไม่ปรับรัฐมนตรียังเดินเกมนี้ต่อไปโอกาส จะมีนายกคนกลางนายกคนนอกตามรัฐธรรมนูญนะครับพุทธศักราช 2560 มาตรา 3 และมาตรา 5 มีโอกาสเป็นไปได้ค่อนข้างจะสูงเลยทีเดียว ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานี ขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
รักษาไว้ให้มั่นคง เทิดธงไตรรงค์ให้เด่นไกล ชาติเชื้อเรายิ่งใหญ่ชาติไทยบ้านเกิดเมืองนอน บ้านเมืองเรารุ่งเรืองพร้อมอยู่หมู่เหล่า พวกเราล้วนพงเผ่าสิวิไล
เพราะฉะนั้นชวนกันยินดีเปรมปรีดีใจเรียกตนว่าไทยแดนดินพื้นใหญ่มิใช่ทาสเขา
ก่อนนี้มีเขตแดนนับว่ากว้างใหญ่ ได้ไว้พลีเลือดเนื้อแลกเอา
รบรบรบไม่หวั่นใครมอบความเป็นไทยให้พวกเราแต่ครั้งนานการเก่าชาติเราเขาเรียกชาติไทย
บ้านเมืองควรประเทืองไว้ดังแต่ก่อนแน่นอนเนื้อและเลือดพลีไป
เพราะฉะนั้นเราควรยินดีมีความภูมิใจแดนดินถิ่นไทยรวบรวมไว้ได้แสนจะยากเข็ญ
อยากแค้นเคยกู้แดนไว้อย่างบากบั่น ก่อนนั้นเคยแตกสานสานแสน
แม้กระนั้นยังร่วมใจ ช่วยกันรวมไทยให้ร่มเย็น บัดนี้ไทยดีเด่นร่มเย็นสมสุขเรื่อยมา อยู่กินบนแผ่นดินท้องถิ่นกว้างใหญ่ ชาติไทยนั้นเคยใหญ่ในบุรพา ทุกเช้าเราดูธงไทยใจจงปรีดาว่าไทยอยู่มาด้วยความผาสุกถาวรสดใส
บัดนี้ไทยเจริญวิสุทธิ์ผุดผ่อง พี่น้องจงแส่สองชาติ
ไทย
รักษาไว้ให้มั่นคงเทิดธงไตรรงค์ให้เด่นไกล
ชาติเชื้อเรายิ่งใหญ่ชาติไทยบ้านเกิดเมืองนอน อยู่กินบนแผ่นดินท้องถิ่นกว้างใหญ่ ชาติไทยนั้นเคยใหญ่ในบุรพา ทุกเช้าเราดูธงไทยใจจงปรีดาว่าไทยอยู่มาด้วยความผาสุกถาวรสดใส บัดนี้ไทยเจริญวิสุทธิ์ผุดผ่อง พี่น้องจงแส่สองชาติไทย รักษาไว้ให้มั่นคงเทิดธงไตรรงค์ให้เด่นไกล ชาติเชื้อเรา
ยิ่งใหญ่ชาติไทยบ้านเกิดเมืองนอนชาติเชื้อเรายิ่งใหญ่ชาติไทยบ้านเกิดเมืองนอน